สวัสดีครับผม ก็อยู่กับช่องลูกอีสานสตูดิโอคือเก่าครับมื้อนี้ก็ พาพี่น้องมาเบิ่งอันนี้ครับ ทุเรียนครับต้นนี้ครับปลูกอยู่ ปลูกพร้อมกันครับกับต้นนี้เดี๋ยว นี่ต้นนี้ครับผม ฟืบ นี่ครับผมปลูกพร้อมกันครับกับต้นนี้ อายุก็สามปีกว่าครับ นี่แหละครับปลูกพร้อมกันอาจจะย้อนแสงนะครับผม แต่ว่า มันบ่ใหญ่ยักเที่ยครับนี่แหละเป็นแบบที่เห็นเลยครับ มันเคยจะใหญ่ครับครั้งหนึ่งหรืออาจจะด้วย มันอยู่ในห่มครับ นี่แหละครับเป็นข้างหน้านี่เป็นป่ายางครับที่ปกคลุม นี่ครับผมจะให้เบิ่งมัน มันคลุมมาเบิดครับ ผมก็เลย สิลองฟื้นฟูมันเบิ่งครับ ฟื้นฟูในที่นี้ก็คือ ใส่สูตร ที่ ได้ทดลองมาครับ ก็คือใส่ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงครับ ราดพื้นครับราดโคนเลย กับฮิวมิกครับ นี่แหละครับสองตัวนี้แหละ ให้มันเฮ็ดให้ดินมันฮิวมิกเฮ็ดให้ดินมันอ่าร่วนซุยครับผมแล้วก็เฮ็ดให้รากมัน รากฝอยรากอันนี้มันขยายตัวครับผมเพื่อว่ามันจะแทงยอด ผมราดมาประมาณสองมื้อแล้วครับ เพิ่งได้มาถ่ายคลิปครับผม นี่แหละครับเบิ่งไว้เลยครับผม เดี๋ยวผมสิมาถ่ายอัปเดตอีกทีนึงว่า อ่าหลังจากที่ผมเฮ็ดไปแล้ว มัน สิเปลี่ยนไปจาก ที่เห็นบ่ครับ นี่แหละครับต้นนี้มัน อายุก็สามปีกว่าๆครับต้นนี้ เบิ่ง นี่ครับเป็น พื้นที่โดยรอบครับมันจะเป็นแบบนี้ ที่พอเพิ่นไปเอาหินมาใส่ เพิ่นว่ามันมักหินนะ อันนี้จักแม่นบ่แม่นเด้ครับ แต่เพิ่นก็ลอง ไปเรื่อยๆนี่แหละครับ มาลุ้นกันครับว่า สักประมาณสองอาทิตย์ ต่อไปสองอาทิตย์ต่อจากนี้ครับมันสิมี ยอดแตกมาแต่ก็มียอดน้อยๆนี่แหละครับมันก็แตกมา นี่ครับ ยอดน้อยๆเริ่มแทงออกมานี่ครับ ด้วย สภาพพื้นที่แหละครับอาจจะมันมันอาจจะอยู่ในร่มน้ำแล้วก็ บ่ได้รับบ่ค่อยได้รับแสงแดด มันเลยโตช้า บวกกับเป็นเชื้อราครับผม แต่กี้เป็นใบใหม่ๆเลยครับนี่ ก็ผมก็เลยใช้วิธีนี้แหละครับ มาลองจัดการกับมันเบิ่ง ก็มีฮิวมิกครับผม ผมเอาฮิวมิก ฮิวมิกฟูวิกครับผม สองอ่าสองช้อนโต๊ะครับผมผสมน้ำ สิบลิตรครับ เอามาราดนี่ราดโคนนี่ครับ และก็ ไอ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงครับ ขวดหนึ่ง ผมก็ราดโคนนี่แหละ ก็จังว่าเบิ่งครับผม อีกประมาณสองอาทิตย์ เดี๋ยวผมสิอัปเดตอีกทีหนึ่ง เพราะว่าผมลองกับต้นนี้ครับ ฟืบมาเบิ่งต้นนี้ครับ ผมลองกับต้นนี้ นี่ครับ จากที่มัน ยอด มันบ่แทงยอดครับผม มันบ่แตกยอด ตอนนี้ครับดู ดูครับดู เป็นแบบนี้เลยครับ นี่ ดูครับผม นี่ ยอดก็แตกครับผม ผมหวังว่ามันจะเป็นแบบเดียวกันครับ ก็เลย ใช้วิธีนี้ลองเบิ่งครับผม นี่แหละครับ ฮิวมิกมันก็ช่วยในการ เฮ็ดให้ดินร่วนซุยครับผม แล้วก็ให้รากพืชมันขยายโต มันสิได้ แตกยอด แทงยอดแทงใบครับผม นี่ครับผม นี่ต้นที่ปลูกพร้อมกันนั่นแหละครับ กับต้นนั้น อืมครับ เบิ่งใบมันที่ครับพี่น้อง ผมก็ราดนี่นะครับเอาราด ราดตรงโคนนี่ครับ ก็ จังมาเบิ่งครับผม ว่าผลงานมันสิเป็นแบบนี้บ่ หรือสิ ยืนอยู่คือเก่า มันมันมันยืนไหมนั่งครับ ตอนนั้นมันเป็น มันนั่งอยู่คือเก่ามันเพราะฉะนั้นไปใส่มาสี่สามปีกว่าแล้วครับ นี่แหละครับผม ถ้า เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็อย่าลืมนะครับผมช่วยกันคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ช่องลูกอีสานสตูดิโอนำด้วยนะครับมื้อนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ